อิสยาห์บทที่ 43 ข้อ 18 ถึงข้อ 19 กล่าวว่า อย่าจดจำสิ่งล่วงแล้วนั้น อย่าพิเคราะห์สิ่งเก่าก่อน ดูเถิด เรากำลังทำสิ่งใหม่งอกขึ้นมาเจ้าไม่เห็นหรือ พระเจ้าที่รัก ในอดีตลูกพบกับความผิดพลาดมานับครั้งไม่ถ้วน บัดนี้ลูกอธิษฐานขอการเริ่มต้นใหม่ ลูกเข้ามาต่อหน้าพระพักตร์พระองค์ ลูกขอสารภาพความผิดบาปที่ลูกได้กระทำ ลูกขอมอบความเจ็บปวด ความเสียใจไว้ที่พระองค์ ขอพระองค์ทรงปลอบโยนหัวใจของลูก ขอพระองค์ทรงเช็ดน้ำตาให้กับลูก ขอพระองค์ทรงอภัยความผิดบาปของลูก และประทานโอกาสแห่งการเริ่มต้นใหม่แก่ลูก ลูกขอประกาศว่า อดีตที่ขมขื่นจะไม่มีผลต่อชีวิตของลูกอีกต่อไป เพราะฤดูกาลใหม่กำลังก้าวเข้ามา เป็นฤดูกาลแห่งความชื่นชมยินดี เป็นฤดูกาลแห่งพระพรและการจัดเตรียม เป็นฤดูกาลแห่งการสรรเสริญและขอบพระคุณ ลูกขอบคุณพระเจ้าสำหรับการเริ่มต้นใหม่ ในนามพระเยซูคริสต์ อาเมน